ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Adinan Srimalek รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองสองศูนย์หกสอง ครับ วันนี้นะครับผมจะมาอ่า explore explore view อ่าแผ่นเหล็กต่อนะครับ ซึ่งคือชิ้นมันเป็นชิ้นงานที่ผมได้ทำส่งในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ก็มีการแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดนิดนึง
เดี๋ยวมดมา
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เดี๋ยวมดมา
ก่อนอื่นนะครับก็เปิดชิ้นงาน อ่าที่เราได้ทำไว้ในคราวที่แล้วนะครับ อ่า นะครับ เราก็มาที่ นี่ configuration นะครับ มาอ่าแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก add configuration นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า explode เหมือนกัน
มันยากมาก fillet ก็ไม่ลบ แผ่นที่มาเป็นเหล็ก ฟิลลง fillet ไม่มี
อ่า ครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ
ไม่ขึ้นเลยไว้แต่
อ่า นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาที่ explode view นะครับ อ่า เดี๋ยวมาที่เป็น isometric นะครับ มาจะได้ดูง่ายหน่อย ชิ้นงานมันค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง อ่า นะครับ งั้นเราก็
อย่าขำเพื่อนดิฮะ
เลือกชิ้นนี้ อ่า นะ ก็ลากขึ้นไป อ่า ก็ชิ้นนี้
มีการผิดพลาดนะฮะ
เหมือนกัน เอาใหม่ใหม่ ชิ้นนี้นะครับ อ่า ก็ลาก ครับ อ่า ลากน็อตนะครับ ลากขึ้นไป อ่า นี่คือเขาเรียก rivet ใช่ไหมครับ อ่า เรียบร้อยครับ อ่า สามชิ้น ค่อนข้างยากนิดนึง งานนี้ อ่า แบบนี้เลื่อนขึ้นให้ดูไม่เป็นไรครับ อ่า โอเค นะครับ ชิ้นงานประมาณ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ งานมัน อ่า นะครับ หลังจากนั้น โอเคครับ ติ๊กถูกครับ
ไม่ตายไม่ตาย
อ่า หลังจากนั้นก็มาที่ explode line นะครับ
ตายว่ะ
ก็เลือก เส้นเชื่อมนะครับ อ่า อย่าเลือกเยอะนะครับ มันจะชิ้นงานมันจะงอนิดนึง โอเค แล้วก็เลือกจุดที่จำเป็น ซึ่งมีอยู่สองจุดนะครับ ก็ มาอย่างนี้ อ่า โอเคครับ ติ๊กถูกครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เรียบร้อย
อ่า มาเดี๋ยวผิดพลาดนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้ อ่า นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ